แล้วนะครับ น้องพาวโชว์เลย โชว์เลยมีจานลอยบินมาบินจานลอย ดีบของน้องพาวที่ทำไว้นั่นแหละออกมานะครับ หนีบได้ไหมนะจะหนีบเป็นไหม
แรงๆเลยลูกแรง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  แรงแรง
ชัว ชวก โอ้หนีบได้หนึ่งอันแล้วครับที่โอ้ยที่โอ้ยอยู่ หนึ่งอันแล้ว
จับอันเนี้ยมันเหมือนช้อนนะลูก
แขนใครเนี่ยเห็นแต่แขน
ต้องอยู่ในการควบคุมของ
ตัว ต้อง
มันร้อน
สองอันไปเปิดน้องพาวเปิดโชว์นะครับ
เอาออกไป ตรงน้องเท้า
แสงก็เปิดด้วยนะ
เอาใส่นี่ของน้องพาวอันเนี้ยมันร้อน
เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆกันนะครับ
หงาย แทนแทนแทน
รูปร่างสวยงามไหม
แทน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 
แทนโอ้โห
เต <laughs> ไส้กล้วย
สวยงามป้อนพ่อดิป้อนพ่อดิ
ประสบความสำเร็จร้อนเป่าก่อนนะคะ
ป้อนพ่อดิ
เอาช้อนนี่ลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ
อ้าว
ดักแล้ว
อาหาอะไรนะ
เป่าด้วยเป่าด้วยร้อน โอเคเตาเป่าด้วยร้อนครับ
อร่อยเลยอ่ะช่วยคนชิมน้องอาเลยเหรอ น้องพาวคิดของตัวเองนะครับ บอกว่า อะไรครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ของย่าตกกระป๋องไปเลยไหมเนี่ยดูของย่าดิ
ของยาไม่มีเลย
โอ้ของย่ามันมีเลยอ่ะ
มากันยาก
โอ้ย่าสวยงามของย่า ของย่าสวยงามนะครับโอเคครับฝากคลิป ไว้เท่านี้นะครับ
อ้าว
เดี๋ยวถ่ายคลิปกินนะมา
ใครจะสั่งน้องพาวได้
เพราะร้านถ่ายคลิป